สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน สุผู้สุคนนะจ๊ะแมนวินสวัสดียังครับ
สวัสดีครับ
Fire
ลีน่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืม สัวให้เด็ก
Mina.
ขนมเด็กน้อยก่อน
Yeah.
แม่ต่าย ไปซื้ออะไรมาเอ่ย โอ้ย ได้เอฟของซื้อเสื้อผ้าเจ้าของบางเนาะจ้ะเนาะ
Mama.
ได้นี้ค่ะ
Nini da. Eh.
เป็นเสื้อแบบนี้ เอาไว้ใส่หน้าร้อนเนาะ เย็นสบายเป็นแบบผ้าเย็นพี่น้องค่ะ นี่ แล้วก็ตัวใหญ่พร้อม ของอันนี้มาจากเมืองไทยโดยตรงเด้อจ้ะ เพิ่นกะเปิดร้านอยู่สวีเดนเนาะจ้ะเนาะ
Mama.
นี่เสื้อกุตตา ถ้าไปซื้ออยู่ในร้านสวีเดนอะบ่ได้เด้
Mama.
ราคาแพงเนาะ แต่อันนี้ก็ ถ้าเราไป F ใน
What is this?
ในไลฟ์จั่งซี้นะ
Mama, what is this?
เพิ่นก็จะลดให้อิหยังซี้เป็นบางตัวบางชิ้นเนาะ ก็แล้วแต่มื้อใดถูก
Yeah.
อันนั้น
Yeah.
เอ่อ แล้วก็เป็นร้านคนไทยเราก็ซอยๆกันไปด้วย
Yeah. Yeah. Yeah.
นี่ก็เสื้อผ้ามีแต่เสื้อผ้าสวยๆพี่น้อง
Yeah.
เสื้อผ้าบางนี่เอาไว้ใส่
Yeah. Yeah.
แต่นี่ก็เป็นตัวเดรสเนาะจ้ะเนาะ เดรสยาว
No.
เอ่
Yeah.
อใส่จั่งใดล่ะจั่งซี้เนาะ เป็นเดรส เดรสยาวลงไปเลย เนาะค่ะเนาะ นี่ เป็นแบบนี้ เอาไว้ใส่ด้วย
Mama. Tita. Hmm.
เพราะว่าถ้าจะไปซื้อ ตัวหนึ่งร้าน
Tita, Mama.
สวีเดนร้านตามร้านสวีเดนมันก็แพง
Tita. Tita, Mama. Tita. Hmm.
โอ้ย อะไรลีน่า
Tita.
อ๋อ du får torka där. Mamma pratar video nu.
Hmm.
เนาะจ้ะ ส่วนนี้อะไรเอ่ย เพราะนานๆทีก็ซื้อของให้เด็กๆเนาะจ้ะ
Mama. Nina listen.
อืม โอ้ย เพิ่นแถมอันนี้มาให้พร้อม
Mama, what is this?
ดูร้านพี่เขา อันนี้คนละร้านนะจ๊ะ อันนี้อีกร้านหนึ่ง เป็น สามร้าน
What is this, Mama?
ส่งแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆด้วย โอ้ยขอบคุณค่ะ
See you.
น่ารักมากเลย นี่ก็เป็นเสื้อผ้าชุดนอนชุดอะไรให้เด็กๆเนาะจ๊ะเนาะ ของก็จะบ่แม่นแบบว่ามีมีทุกครั้งเอ่อพอพอดีมื้อนั้นที่เขาไปเอ่อกับแม่น้อยเพิ่นก็เลยนั่นเขาไปดูให้อิหยังซี้น่ะก็เลยแอปเพิ่นก็เลยแอปช่วย แล้วหนูก็เลยเพิ่นส่งมาทางพี่แล้วเราก็จ่ายเอาเนาะจ้ะเนาะนี่จ้า ดูดิโอ้ยสามแพ็คเลย ให้เด็กน้อยใส่ที่หนูซื้อนี่เป็นหยังแม่ต่ายแม่ต่ายคือซื้อเอ่อเสื้อผ้าช่วงนี้หลายเพราะว่าช่วงนี้เขาลดแม่นบ่ล่ะจ้ะแล้วก็ช่วงเอ่อเด็กน้อยที่ต้องการอยากใส่แบบ
If you Nini,
บางๆด้วย ซื้ออยู่สวีเดนสองชุดนี่ก็
Nina,
สองสามร้อยโครนแล้วพี่น้องมันแพง
you Mama, if you Nina.
และยิ่งเป็นการ์ตูนนะยิ่งแพง ดูดิ พับมาให้อย่างดีด้วยอุ้ยร้านนี้น่ารักจัง เลย
Mama, what is this?
นี่ค่ะ Vänta ลูก vänta vänta
Uh,
อุ้ยนี่น่าใส่ได้ไหมนี่ลูก
Nina.
นี่น่าใส่ได้ไหมนี่น่าใส่ได้ไหมอันนี้นาลองใส่เบิ่งดู
Mm. Nina, Nina.
เดี๋ยวจะรีวิวให้พี่น้องดูดอก <laughs> ว่า F มากี่ตัวซื้อมาจากตัวเนาะจ้ะเนาะอ่ะ
Nina.
อ่ะลีน่ายืนดูดิลูก Can you stand up? อุ้ยสวยจังเลยลีน่าสวยจังเลยลูก สวยจังเลย มีของเมนวินมานอกแบบนี้ได้เมนวินด่ะ
What? The millions.
เออเมนวินวันนี้สุดเหรอเอามิกกี้เมาส์ไหมลูก
Hi. Mickey Mouse.
<laughs> ให้ลูกอาซิตาเนียลูกลองใส่ดูลูกอืมเดี๋ยวแม่ซักให้
Alina.
โอ้ยสวยจังเลยซื้อไว้เพื่อพร้อมเพราะบางตัวกันตัวใหญ่นิดนึงสิเนาะดูแม่ซื้อให้แล้วเพราะว่า
Mama, Nina, Nina.
เดือนต่อไปเฮากับใบซื้อกว่าเฮาจะเก็บเงินซื้อได้เนาะพี่น้องคะ
Mama. Tita, Mama.
ดูจ้าอุ้ยสวยจังเลย ว้าว jättefin อุ้ยแม่ดีใจ
Oh, Nani.
ซื้อหลายชุดอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่
Mama, back.
ในนี่เนาะจ้ะเนาะแล้วหนูจะแกะรีวิวให้ดูดอก อันนี้ให้เด็กน้อยใส่เบิ่งก่อนเนาะ
Tita, Nini.
เอ่อนี่ก็ซื้อรวมทั้งหมดมันเพราะมันหลายชุดมันก็ก็หลายหลายคนอยู่ แต่เฮาซื้อครั้งเดียวไปเลยนี่ก็ใส่ได้หลายปีอยู่เนาะจ้ะเนาะเด็กน้อยเขาก็เริ่มใหญ่เริ่มหยังพร้อม
Mama, it's mine.
นี่จ้า นี่
Mama, Nina, mine.
เกือบยี่สิบชุดอะหนูคิดว่านะ หนูสั่ง ถ้าสิไปแวะเข้า ร้านสวีเดนโฮเอ็มอีหยังจังซี่เออ สมมุติเนาะจ้ะ ถ้าจะไปซื้อเสื้อผ้าให้ลูกเอ่อ ชุดอันแขนสั้นอีหยังซี่มาบางที่ก็จะไปแค่ซื้อแค่สองชุดจังซี่สองชุดก็ปาไปแล้วสองสามร้อยโคน
Mamma, go.
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเรามาดูกัน เด็กๆก็จะได้ใส่เอาไปใส่ที่อนุบาลด้วยเนาะจ้ะเนาะ ว่ามีกี่ชุด นี่หนึ่งชุดโอ้เพิ่นพับมาใส่เป็นกางเกงให้ด้วย นี่สองชุด เดี๋ยวหนูจะทำเองสิเนาะ นี่ก็เป็นกางเกงเนาะ นี่เด็กน้อยเอาไปใส่โรงอนุโรงเรียนอนุบาลสบายสบายเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกชุด คุ้มอยู่ ซื้อครั้งเดียวไปเลยพี่น้อง ใส่ได้เป็นปีพุ่น โอ้ย สองสี่หกแปด สิบ บางชุดก็ซ้ำกันเนาะจ้ะ เอา เพราะว่าถ้ามันเปื้อนมันหยังเด็กน้อยก็เดี๋ยวได้เปลี่ยนง่ายเนาะจ้ะเพราะเสื้อผ้ามันก็หายากเนาะสวีเดน แล้วก็ มันแพงด้วยพี่น้อง สองสามร้อยได้แค่ตัวเดียวจังซี่นะ อืม เดี๋ยวหนูจัดตัวนี้ก่อนเด้อ แม่ตายจัดนี่ก่อน ซื้อให้ลูกทำเพื่อลูก นี่ ลูกๆจะได้ใส่เสื้อผ้า <laughs> ตุ๊กตาทุกวัน <laughs> สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบสี่ชุดแล้วยังบ่พออีกเหลืออีกแพ็คนึง <laughs> เสียครั้งเดียวไปเลยเนาะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นี่โอ้ยเดโดเรมอนพี่น้อง สิบเจ็ดแล้วก็สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดชุด มียี่สิบเอ็ดชุดจ้า ยี่สิบเอ็ดชุด คิดเบิ่งเอาธนุไปหอบจากเมืองไทยมา มันก็หนักเอ่อหลายกิโลแล้ว เอาขึ้นเครื่องกับบ่ได้ คุ้มมากที่สุดเลยนี่ พี่น้องคะ หนูจะเปิดร้านขายเสื้อผ้าบ่นี่ <laughs> โอ้ยดีใจภูมิใจ ดีใจลูกเลยได้ใส่เสื้อผ้างามแล้วเสื้อผ้าแบบบางๆด้วยพี่น้อง นี่แล้วเป็นตุ๊กตาจังซี่ สวีเดนหาบ่ได้เด้ นี่ ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงเนี่ย ลายการ์ตูนด้วยพี่น้อง ดูสิ เด็กๆดีใจเลย ได้เปลี่ยนชุดเสื้อผ้าทุกวันแบบเป็นตุ๊กตาเนาะ เป็นชุดนอนหรือจะใส่เล่นในบ้านนี่ คุ้มจ้า แล้วก็ใส่หน้าร้อนด้วยเนาะจ้ะ รวมทั้งหมดนี่ ยี่สิบเอ็ด ชุดจ้ะพี่น้องค่ะ พอนับกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ชุดค่ะพี่น้อง นี่แม่ต่ายก็ซื้อให้ลูกแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ ซื้อให้แม่นเวนลีนาเอาไว้ใส่เนาะค่ะ เสื้อผ้าสวยๆงามๆ แถมร้านนี้เพิ่นเปลี่ยนแอม เพิ่นบ่ได้เปลี่ยนพูดผิด เพิ่นส่งอันนี้มาให้พร้อมนี่ มาให้เด็กน้อย นี่เพิ่นแถมมาเนาะ นี่ น่ารักจังเลย นี่ แบบฝึกหัด แบบฝึกหัดจังซี่ก็หายากสวีเดนนี่ อืม สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้เด็กน้อยกำลังเล่นอยู่ห้องรับแขกอยู่ อารมณ์ไอกับน้องอยู่นั่น <laughs> ดูการ์ตูน นี่เสื้อผ้านี่ละซักง่ายแล้วก็แห้งง่ายด้วยพี่น้อง เพราะว่าเสื้อผ้าสวีเดนมันหนาเนาะ นี่ซักง่ายแห้งง่ายนี่พี่น้องดีเลย แม่ต่ายชอบมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณร้านแล้วก็ขอบคุณแม่น้อยที่แนะนำให้ซื้อร้านนี้เนาะจ้ะเนาะ ที่เอฟให้แล้วหนูก็จัดการซื้อแล้วเรียบร้อยนี่ค่ะสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณทุกท่านสุผู้สุคนด้วยที่เข้ามารับชมลูกๆหลานๆเนาะจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ